Suzuki Easy Drive เป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki ได้ง่ายๆทุกรุ่น ผ่อนสบายในสไตล์คุณ เลือกรับแคมเปญสุดคุ้มค่า ดอกเบี้ย 0% หรือขับฟรี 90 วัน หรือเลือกผ่อนนานสูงสุด 99 เดือนไปเลยครับ กับโปรโมชั่นพิเศษเพื่อทุกคน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ หรือเว็บไซต์ suzuki.co.th ลุ้นการ์ดนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรักที่ FC ออนไลน์เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงในวิดีโอวันพฤหัสบดีที่ 6 มิถุนายนครับนำเสนอเรื่องราวของยูไนเต็ดทั้งหมดในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาค่ำนี้จะมีเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับทีมชาติจีนเจอกับทีมชาติไทย แต่เวลา 19 นาฬิกาหรือว่า 1 ทุ่มตรงครับถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีอย่าลืมให้กำลังใจทัพช้างศึกกัน ส่วนท่านไหนเป็นคอเกมนะครับก็ฝากติดตาม FC ออนไลน์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเดินทางไปพากย์ในวันนี้ในช่วงเย็นตั้งแต่เวลา 5 โมงครับรอชมพลางๆก่อนได้ที่จะชมทีมชาติไทยที่เพจ EA Sport FC ออนไลน์รวมถึงใน YouTube ก็ฝากติดตามด้วยเช่นกันสำหรับแฟนๆแมนยูสู้ตายนะครับเนื้อหาที่นำมาฝากกันวันนี้เรื่องราวของอริค เทนฮากว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับผีแดงยื่นข้อเสนอนักเตะใหม่แล้วนะครับแล้วก็อนาคตของซานโช รวมถึงการปล่อยนักเตะออกถึง 7 คนสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วก็มีนักเตะคนหนึ่งครับที่สโมสรเนี่ยเปิดโอกาสให้เอเย่นคุยกับยูไนเต็ดแล้วรวมถึงนักเตะที่มีใจมาผีแดงเต็มๆครับแทบไม่สนใจทีมอื่นเลยนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราแมนยูสู้ตายด้วยครับขอบคุณมากครับ เรื่องของอริค เทนฮากเนี่ยตอนนี้กำลังรอการตัดสินใจจากบอร์ดบริหารและก็เซอร์จิมเรดคลิฟนะครับซึ่งรายงานล่าสุดบอกว่า ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย สโมสรกำลังมองถึงการตัดสินใจในรอบด้านครับแล้วก็มีความล่าช้าเกิดขึ้นเพราะว่า ส่วนหนึ่งก็ต้องรอเรื่องของเซอร์จิมด้วยที่จะคุยกับ ทีมงานคนอื่นๆไม่ว่าจะตัดสินใจแบบไหนนะครับเทนฮากอยู่ต่อหรือว่ามีการเปลี่ยนโค้ชเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่อยู่ที่บอร์ดบริหารที่นำโดยเซอร์จิมแล้วก็ทีมผู้บริหารที่เขาวางเอาไว้เป็นคนชี้ขาดร่วมกันครับตอนนี้เทนฮากอยู่ที่อิบิซ่าครับพักร้อนอยู่แล้วก็กำลังคิดถึงอนาคตของเขากับแมนยูไนเต็ดสถานการณ์ยังเป็นไปได้ทุกอย่างครับ 50-50 ว่าจะได้อยู่ต่อหรือว่าจะแยกทางกัน อิบิซ่าเนี่ยเป็นเกาะในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนประเทศสเปนนะครับเทนฮากก็ไปพักผ่อนอยู่ในขณะนี้ ข่าวต่อมามาส่งกำลังใจให้แดนกอร์ครับดาวรุ่งของยูไนเต็ดที่ มีอาการบาดเจ็บไหล่หลุดนะครับต้องผ่าตัดเอาเข้าที่แล้วก็พักฟื้นอยู่ในขณะนี้ ตอนนี้เนี่ยกอถูก ปล่อยยืมไปที่พอร์ตเวลเมื่อช่วงฤดูกาลที่ผ่านมา และกำลังจะกลับสู่ทีมนะครับเขาได้ลงเล่นไปแค่เกมเดียวแล้วก็เจอการบาดเจ็บเลยนะครับก็ส่งกำลังใจให้แดนกอด้วยเป็นนักเตะที่เติบโตขึ้นมารุ่นไล่เลี่ยกับฮอบบี้ไมนูครับแต่ว่าไมนูเนี่ยขึ้นชุดใหญ่ได้ก่อนแล้ว และก็ได้ลงเล่นต่อเนื่องครับก็กำลังรอโอกาสของเขาอยู่ในซีซั่นหน้าไม่รู้ว่าจะได้รับโอกาสมากแค่ไหนเพราะว่าแดนกลางเนี่ยก็มีข่าวจะเสริมมิดฟิลด์เข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะครับ มาดูข่าวนักเตะฝั่งขาออกกันบ้างยูไนเต็ดเนี่ยยืนยันว่าปล่อยผู้เล่นออก 7 คนครับในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลที่ผ่านมา มีนักเตะทั้งดาวรุ่งนะครับนักเตะทีมชุดใหญ่และก็นักเตะที่ไม่ได้ใช้งานอองโตนี่ มักเซล ราเฟลวาลานครับและบิดอนวิลเลียมเป็น 3 ผู้เล่นที่เคยอยู่ในทีมชุดใหญ่ต้องออกไปนะครับเช่นเดียวกับชาลีแม็กนิวกองหน้าที่ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ไม่ได้ครับ ปีปล่อยยืมไปที่สตีฟเนตแล้วก็กลับมาสู่ทีมโดนอีธานวิทลี่เนี่ยเบียดขึ้นมาได้มากกว่าและรับโอกาสลงเล่นใน ช่วงท้ายฤดูกาลมีมาคัสลอเรนซ์คีพลัมลี่และก็ทอมฮัดเดอร์สันที่เป็นทั้งโค้ชชุดสำรองแล้วก็เป็นผู้เล่น พวกเขาเหล่านี้ 7 คนเนี่ยออกจากทีมแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ส่วนนักเตะที่กำลังจะหมดสัญญาแต่ว่าสโมสรเนี่ยกำลังหาทางพูดคุยและอาจจะยืดสัญญาออกไปคือทอมฮีตันครับผู้รักษาประตูตัวเก่าจอห์นนี่อีแวน แล้วก็โชล่าเชเลทิเล่ตัวรุกอีกคนหนึ่งที่เป็นดาวรุ่งขึ้นมายุคโอเลกุนนาโซชา โอมริฟอร์ซันก็เป็นอีกคนที่กำลังมีการคุยสัญญาฉบับใหม่อยู่นะครับ4คนนี้ยังไม่ยืนยันว่าจะออกจากทีมแน่นอนก็รอดูว่าจะเซ็นสัญญาใหม่หรือเปล่า เรื่องของจาดอนซานโชยังหาข้อสรุปไม่ได้ครับรายงานจากบรูเซียดอร์ทมุนด์นิวส์บล็อกเนี่ยบอกว่า มีสัญญาณบางอย่างบอกว่าซานโชจะไม่ได้เซ็นสัญญากับทีมเสือเหลืองนะครับเพราะว่าค่าตัวที่ยูไนเต็ดต้องการนั้นแพงเกินไป สถานการณ์ก็เป็นสุญญากาศอยู่ตอนนี้เพราะว่าซานโชก็คงไม่อยากกลับมาเล่นภายใต้การทำทีมของเอริคเซนฮากแล้วก็มีทางเลือกเดียวคือการยืมตัวต่อไป แล้วก็หาใส่ออปชั่นต่างๆเพื่อจะให้ยูไนเต็ดประหยัดค่าเหนื่อยซึ่งปีศาจแดงคงจะอยากขายมากกว่าเพราะอยากเอาเงินเข้ามาซื้อ นักเตะตำแหน่งอื่นๆหรือว่าปีกขวาคนใหม่ เรื่องนี้ก็ต้องรอดูว่าจบลงแบบไหนเพราะว่ายูไนเต็ดอยากได้ประมาณ50ล้านครับแต่ว่าดอร์ทมุนด์ไม่ต้องการจ่ายถึง50ล้านปอนด์พวกเขาอยากจะจ่ายในราคาที่น้อยกว่านั้น ส่วนทัศนคติหรือว่าการใช้ชีวิตของซานโชก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องปรับปรุงต่อไปเพราะว่าหลายๆคนก็มองว่ามุมมองการเล่นฟุตบอลของเขารวมถึงแนวคิดในการใช้ชีวิตเนี่ยไม่ได้ดีเท่าไหร่อีกทั้งยังเรื่องระเบียบวินัยต่างๆด้วยที่เคยโดนวิจารณ์ก่อนหน้านี้แฟนผีหลายคนก็อยากให้ขายซานโชไปเพื่อเอาเงินเข้ามาสู่ทีมนะครับแล้วก็อยากจะให้เก็บกรีนวูดไว้มากกว่าด้วยซ้ำแต่เมสันกรีนวูดตอนนี้ก็ยังเป็นสถานการณ์ที่ต้องรอเหมือนกัน เพราะว่ากำลังจะกลับเข้าสู่แมนเชสเตอร์ครับหลังจากหมดสัญญาที่เกตาเฟ่และเชื่อมโยงกับหลายทีมในยุโรป มาดูข่าวซื้อขายนักเตะกันบ้างยูไนเต็ดเนี่ยยื่นข้อเสนอเข้าไปแล้วนะครับ51 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อกองหลังของลิวอย่างเลนี่โยโรวัย 18 ปี รายงานจากเจ้าเฟลิกซ์ ดิอาสนักข่าวมาก้านะครับก็เป็นข่าวที่ต้องวิเคราะห์ในมุมต่างๆเพราะว่า เลนี่โยโรก็เชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดอยู่ด้วยแล้วก็มาก้าเนี่ยเป็นสื่อสายมาดริดอาจจะเป็นการเล่นข่าวเพื่อไปกดดันให้มาดริดทำอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับดีลนี้ก็ได้ครับและให้เข้าทางทีมราชันชุดขาวเพราะว่าตามข่าวที่ออกมาคือมาดริดก็ส่งสัญญาณไปที่โยโรแล้วว่าให้ปฏิเสธข้อเสนอกับยูไนเต็ดนะและรอพวกเขาที่จะมาคว้าตัว กองหลังคนนี้ไปนะครับซึ่งก็ต้องรอดูว่าโยโรจะตัดสินใจย้ายมาที่ปีศาจแดงหรือว่ารอข้อเสนอจากมาดริดในช่วงหลังจากนี้เรนี่โยโรเนี่ยเป็นเซนเตอร์ ฝั่งขวาครับแล้วก็มีโอกาสจะ เข้ามาสู่ทีมเช่นเดียวกับชองแคลร์โตดิโบซึ่งยูไนเต็ดคงต้องเลือก2ดีลนี้ในเซนเตอร์ที่จะเข้ามาแทนราเฟลวารานนะครับชองแคลร์โตดิโบก็ยังอยู่นีสอยู่แล้วก็เป็นนักเตะที่คุ้นเคยกับข่าวของยูไนเต็ดเป็นอย่างดีในช่วงที่ผ่านมาส่วนโยโรเนี่ยมีศักยภาพที่จะขึ้นไปเป็นนักเตะระดับท็อปได้ในอนาคตครับแล้วก็เป็นสเปคที่ตรงกับสโมสรกับการหานักเตะอายุน้อยเข้ามาสู่ทีม มาดูเซนเตอร์ฝั่งซ้ายกันบ้างครับที่แมนยูเต็ดอยากได้นักเตะเข้ามาช่วย แบ่งเบาภาระลิซาโดมาร์ติเนสหรือสลับหมุนเวียนกันลงเล่นเพราะว่ายูเต็ดไม่มีเซนเตอร์เท้าซ้ายในทีมชุดปัจจุบันนะครับ รายงานจากเล็กคอร์สื่อโปรตุเกสบอกว่า เอเย่นของกอนซาโล อินาซิโออย่างมิเกล ปินโยเนี่ย ได้รับอนุญาตจาก สปอร์ติ้งลิสบอนแล้วให้คุยกับแมนยูเต็ดหรือว่าทีมต่างๆได้ที่จะหาข้อสรุปในการย้ายสโมสรนะครับ มิเกล ปินโยเป็นทั้งเอเย่นของบรูโน่ แฟร์นันเดสและก็กอนซาโล อินาซิโอด้วยนะครับราคาที่คุยกันอยู่ตอนนี้คือ51ล้านปอนด์แต่ว่าน่าจะยังไม่เพียงพอที่จะปิดดีลได้อินาซิโอเนี่ยเป็นเซนเตอร์ที่เติบโตขึ้นมาในช่วงไม่กี่ปีหลังครับแล้วก็อายุแค่22กับการลงเล่นต่อเนื่องในทีมชาติโปรตุเกสและก็สปอร์ติ้งซึ่งเป็นนักเตะที่น่าจับตามองในยูโรหนนี้ครับดูว่ายูไนเต็ดจะสามารถปิดดีลมาได้หรือเปล่าหรือว่าจะต้องคุยลากยาวกันไปก่อนเพราะว่าเป็น shortlist เดิมมาอย่างยาวนานแล้วตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้แต่เพิ่งกลับมามีข่าวอีกครั้งหนึ่งซึ่งเซนเตอร์เท้าซ้ายเนี่ยนอกจากอินาซิโอก็ยังมีมาร์เกอร์ฮีครับจราร์ดเบดเวตที่ยังเชื่อมโยงอยู่เป็นพักๆแต่2คนนั้นเล่นในอังกฤษมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นทีมชาติอังกฤษด้วยมาดูอีกหนึ่งดีลครับที่เริ่มจะชัดเจนว่าอยากจะอยู่กับยูไนเต็ด แล้วก็ให้ใจสโมสรของพวกเราเต็มๆอยู่ที่สโมสรเองว่าจะ ซื้อเข้ามาหรือเปล่าครับหรือว่าจะเซ็นสัญญากับเขาต่อเนื่องไหมเพราะว่าช่วงท้ายฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยผลงานดีขึ้นตามลำดับ รายงานจากแอนดี้มิเทนบอกว่าโซเฟียอัมราบัตได้รับข้อเสนอมากถึง8ครั้งนะครับในช่วงที่ผ่านมาจากทั้งสโมสรในอังกฤษ อิตาลีสเปนและก็ซาอุดิอาระเบีย หนึ่งในข้อเสนอนั้นเนี่ยมาจากทีมที่เป็นคู่แข่งสำคัญของยูไนเต็ดด้วย เขาได้คุยกับผู้จัดการทีมของสโมสรเหล่านั้นครับ แต่ว่าอัมราบัตก็ยังไม่ได้ตอบรับที่จะย้ายไป และกำลังรอทิศทางของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงข้อเสนอด้วย เพราะว่าเขาเนี่ยได้เลือกปีศาจแดงไปแล้วครับอยากอยู่กับทีมต่อ และต้องการจะเล่นให้แมนยูไนเต็ดต่อไป ตอนนี้เนี่ยขึ้นกับยูไนเต็ดเองว่าจะเลือกแบบไหนครับ จะเลือกซื้อเขาเลยหรือว่าจะต้องรอดูจนถึงช่วงท้ายตลาด อีกทั้งบอร์ดบริหารของฟิออเรนติน่าเองก็ยืนยันชัดเจนว่าอัมราบัตเนี่ยอยากอยู่แมนยูไนเต็ดต่อนะครับกับออปชั่นที่สามารถซื้อขาดได้ที่ 25 ล้านยูโรหรือ 21 ล้านปอนด์ราคานี้ไม่แพงเลยกับมิดฟิลด์วัย 27 ปีครับ และสามารถใช้งานเป็นตัวหมุนเวียนก็ได้ หรือว่าจะลงเล่นเป็นตัวหลักในบางเกมก็ยังทำได้เช่นกัน เพราะว่าถ้าปีศาจแดงได้มิดฟิลด์ตัวรับคนใหม่เข้ามา ปล่อยคาเซมิโร่ที่สภาพร่างกายช้าลงไปได้หนึ่งคนเนี่ย ก็น่าจะทำให้แดนกลางดูแน่นขึ้นนะครับ มีอัมราบัตมีไมนู มีมิดฟิลด์ตัวรับคนใหม่ มีบรูโน่ แฟร์นันเดส เมสันเมาท์ยังรอโอกาสอยู่ แล้วก็ต้องรอดูว่าพวกสกอตต์แม็กโทมิเน่เนี่ยจะปล่อยได้หรือเปล่าเช่นเดียวกับคริสเตียนเอริคเซ่นก็น่าจะเป็นแผงมิดฟิลด์ที่สดใหม่มากขึ้นมีพลังงานเต็มเปี่ยม แล้วก็น่าจะหลากหลายในวิธีการเล่น เพื่อตอบโจทย์แท็กติกของโค้ชนะครับที่จะสร้างยูไนเต็ดให้เดินหน้าต่อไปครับอัมราบัตสามารถใช้งานได้อีกสักอย่างน้อย 3 ปีหรือ 4 ปีเป็นเบื้องต้น พอได้ยินข่าวแบบนี้ออกมาก็รู้สึกดีใจที่ยังมีนักเตะอยากเล่นให้สโมสรของพวกเราอยู่ แล้วก็คงซึมซับบรรยากาศรักในความเป็นยูไนเต็ดมากๆเลยสำหรับอัมราบัตขอให้นายได้อยู่ต่อครับสำหรับโซฟิยาน วันนี้ท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราและชื่นชอบก็รบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจครับเราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ